กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาถามเรื่องราวความฝันของน้องข้าวหอม ครับว่าน้องข้าวหอมฝันยังไงเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พ่อน้องไป ฟังเรื่องราวความฝันของน้องข้าวหอมพร้อมๆกันครับ
อย่าพักโอ๊ย น้ำ ขอน้ำ
บ่าวเตี้ยเดินทางมาหาน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมอ่าน้องข้าวหอมฝันว่าไง
ฝันว่า มี เอ่อ อะไรนะ
ฝันอะไรนะ
ฝันว่ามี
มี
ผู้ชายคนหนึ่ง
มีผู้ชายแก่ไหมลูกแก่ไหม
มา
เขามายังไงผู้ชายนะ
เขาเดินมา
เดินมาแล้วเขามายังไง ผู้ชาย
เขาก็
เป็นผีทุกคนเป็นผีทุกคน
เป็นคน
เป็นคนไหมเป็นคนเขาเข้ามาหาน้องข้าวหอมเขามาไงล่ะ
เพราะว่า
อืม
มี เพราะว่า อะไรอะ
มีอะไรล่ะ
เพราะว่ามี เพราะว่ามี เลขให้เหรอ
มีเลขเหรอไอ้เขาให้เลขตัวไหนล่ะเขาให้เลขตัวไหน
เขาให้เลข สองแปด
สองแปดเขาให้แค่สองตัวบ่
ค่ะ
ให้เลขสองแปดตัวสองตัว
จ่าย
โอ้ผู้ชายคนนั้นบ่เขาให้ แต่แต่ไม่แก่ใช่ไหมผู้ชายคนนั้น
ไม่
ให้ให้เลขสองแปดแล้วเขาก็ บอกแค่สองแปดใช่ไหม อืมฝันฝันว่า ผู้ชาย ไม่แก่เนาะมาให้เลขสองแปด
โซ่มันตกนะ
กับบ่าวเตี่ยมาถามเรื่องราวความฝันของน้องข้าวหอมน้องหอมฝันเห็นผู้ชาย มาบอกเลขน้องข้าวหอมสองแปดครับครับไปลองเบิ่งนะครับพิจารณาเบิ่งสองแปดเด็กของน้องข้าวหอม บ่าวเตี่ยก็มาติดตามตัวเลขไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมทางบ้านวันที่หนึ่งมีนาหกเจ็ดครับตัวเลขของน้องข้าวหอมก็สองแปดนะครับ
ป้าปุย
ครับบ่าวเตี่ยตามตรงเดินทางมาหาน้องข้าวหอมครับครับบ่าวเตี่ยมาถามเรื่องราวความฝันของน้องข้าวหอม ครับน้องข้าวหอมก็ฝันว่า ผีหรือคนครับ ผู้ชายครับตัวใหญ่ ย่างมาบอกเลขน้องข้าวหอมครับสองแปดครับ ครับกลับไปกลับมาครับสองแปดแปดสองครับ ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับครับบ่าวเตี่ยตามตรงมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมบ้านวันที่ ถึงมีนาหกเจ็ดครับครับไปลองเบิ่งกับตัวเลขของน้องข้าวหอมครับ ครับ บ่าวเตี่ยขอถึงทางบ้าน มีโชคมีลาภเฮงเฮงมันมัน รวยๆครับครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี่ยตามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี่ยคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ